ที่แสนหวาน รักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอสวัสดีค่ะ สวัสดีเพจคุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงมาอีกแล้วคลิปนี้จะพูดถึง หมายเลขความรักของแต่ละคนนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ทราบว่าทุกคนน่ะมีหมายเลขความรักของตัวเองเทคนิคง่ายๆนะคะที่จะบอกให้ก็คือคุณนำเอาวันที่เกิดเดือนที่เกิดพ.ศ.ที่เกิดที่เป็นสากลบวกรวมกันให้เหลือเป็นหมายเลขเดียวนั่นก็จะเท่ากับว่าเป็นหมายเลขความรักของคุณ นะคะคลิปนี้จะเป็น คลิปของคนที่บวกออกมาแล้วได้เป็นหมายเลข9นะคะบุคลิกความรักของคนหมายเลข9คือตกหลุมรัก แล้วมักจะถอนตัวไม่ขึ้น จมลึกอยู่ในห้วงของความรักแบบ infinity นะไม่จบไม่สิ้นแต่รักแล้วยากจะถอนใจ บางครั้งถ้าเราไปเจอคนที่เขา ไม่รักเรานะหรือเราไปแอบรักเขาอะเราจะอยู่ในฐานะที่ลำบากมากพี่มีวิธีแก้เคล็ดให้นะคะวิธีแก้เคล็ดนะคะ ใช้แจกัน ใส่ดอกไม้สีแดงนะคะหรือสีชมพูเป็นดอกไม้จริงนะดอกไม้สดนะวางไว้ พิงผนังห้องนอนที่คุณนอนประจำนะคะ วางไว้ที่ทิศใต้ที่180องศาโดยเฉพาะคนที่เกิดปีฉลู ปีมะเสงและปีละกาอันนี้จะเป็นเคล็ดลับพิเศษ ลองไปทำดูนะคะแล้วพิจารณาดูว่าคุณเป็นคนที่ได้หมายเลขความรัก เบอร์อะไรแบบไหนแล้วเป็นจริงไหมพี่มี ครบตั้งแต่หมายเลข1จนถึงหมายเลข9นะคะหมายเลข0ไม่มีเพราะเราไม่ต้องการสูญเสียเรื่องความรักวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ